สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมต้น คุณมะลิกับพวกเรา allMixedUp Room ครับทริปนี้จะเป็นทริปที่เราจะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวงาน ไฟที่จังหวัดราชบุรี ชื่องานอะไรนะคุณมะลิ
ไม่รู้ว่าที่ณสัทธาอุทยาน
เดี๋ยวขึ้นให้โอ๊ตไม่ได้เตรียมข้อมูลมาจำไม่ได้
ณสัทธาอุทยาน
nasatta อุทยานใช่ไหมคุณมะลิลองดูได้ชื่องานว่าอะไร เนาะก็ งานเขาจะมี ไปถึงเดือนเมษาครับ
ใช่
ก็วันนี้ เดี๋ยวส่วนงานไฟก็จะมีช่วงเย็นเนาะ
6 โมงเย็น
ประมาณสัก 6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มก็เดี๋ยวมาดูกันว่างานที่เราจะพาไปเที่ยวเนี้ย
ใช่
จะมีความสวยงามขนาดไหน แล้วก็อยู่บริเวณที่ไหน เดี๋ยวยังไง
ณสัทธาไลท์
ไประหว่าง
นี่ณสัทธาไลท์
nasatta Live
lllumination
Illumination ชื่องาน โอเค เดี๋ยวยังไงไปกับพวกเราครับ
ครับสำหรับการจะเดินทางไปที่ณสัทธาอุทยานไทยที่จังหวัดราชบุรีก็ไม่ได้ยากนะครับ โดยที่ปักหมุดไป จากบ้านเราที่ย่านตลิ่งชันเนี่ยโดยมีระยะทางทั้งสิ้นอยู่ประมาณ 71 กิโลครับใช้เวลาประมาณสัก 52 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับแล้วแต่รถติดหรือเปล่านะครับ โดยที่เราใช้เส้นทางถนนบรมราชชนนี มุ่งหน้าไป ทางจังหวัดนครปฐมแล้วก็ไปตัดเข้าที่ถนนหมายเลข 4 คือถนนเพชรเกษมครับก็คือเส้นทางที่จะผ่านตัวเมืองนครปฐมนะครับ และจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปทางที่จะไปจังหวัดราชบุรีครับเหมือนเราไปจังหวัดราชบุรีตามปกตินะครับ โดยที่พอมาถึงแยกที่จะเป็นแยกที่เข้าอำเภอโพธารามเนี่ยเราไม่ต้องตรงไปนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าที่ถนน 325 จากนั้นก็ไปกลับรถครับ แล้วก็จะเจออุทยาน ที่ณสัทธาครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางกันมาถึงที่งานณสัทธา Light Festival 2025 ครับ ก็ตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือจะเป็นวัน อังคารคนก็จะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมแพนให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นนี่ ไฟแล้วก็ทางเข้าจะอยู่ด้านใน นี่ นี่ก็จะเป็น ด้านหน้าครับ สถานที่เขาตกแต่งสวยงามอยู่นะ นี่จะเป็น Light Installation Map นี่ บอกว่าแต่ละโซนมีอะไรบ้าง
สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดี
ซื้อบัตรในอาคารสีขาวด้านขวามือนะคะ ก่อนเข้างานแวะทานอาหารที่ร้านรถสัทธาได้นะคะ
อ๋อจะเป็น
ร้านอาหารปิด 3 ทุ่มนะคะ
ร้านอาหารด้วย
ซื้อบัตรในอาคารสีขาวด้านขวามือนะคะ
ร้านรถศรัทธา
ร้านอาหารมีส่วนลดด้วยนะคะ สามารถขึ้นไปดูเมนูได้นะคะ
นี่ จะเป็นร้านอาหารครับ
ระวังทางเดินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีป้าย PEA การไฟฟ้าด้วย
ณ สัทธาสวัสดีค่ะ ด้านหน้าเป็นทางต่างระดับ
นี่
โปรดระมัดระวัง
จะเป็นกฎในการนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วย และส่วนอุปกรณ์ในการถ่ายภาพก็คือ ห้ามโดรน ห้ามเอาโดรนมาบิน แล้วก็ กล้องที่ใช้ก็คือให้ปิดแฟลชครับ นี่จะเป็นจุดที่จำหน่ายตั๋ว เป็นจุดจำหน่ายตั๋วครับ นี่จะเป็นราคาบัตรครับ
600
ผู้ใหญ่ราคา 300 บาท คือบริการถ่ายภาพ แล้วก็นี่จะเป็นเซตของอาหาร นี่เป็นภาพตัวอย่างของงานครับ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเอาตัวนี้เลยไหมเพราะว่าในตัวใหม่เลย
นี้คุณมะลิ แวะซื้อ
อ๋อได้ค่ะ
แต่ว่าริบบิ้นจะเป็นแบบนี้นะคะสีม่วงยังชอบสีโทนสีม่วงไหม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะอันนี้ลูกบอลค่ะ
เขาเรียกว่าโคมลูกบอล
ลูกบอลไฟ
ลูกบอลไฟ
ลูก
ไฟ
ลูกบอลไฟ พอถ่ายออกมาก็จะมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ครับ อ๋อ โอเค ซื้อก่อนทางที่จะเข้าด้านในได้ครับ
ค่ะมันเปลี่ยนทางได้ อย่างเช่นเราลูดลูดลูดลงเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเป็นทาง
โอ้
แค่นี้เองค่ะเป็น
ครับ
ค่ะก่อนได้ แค่นี้เองแล้วก็เปลี่ยนทาง
อืม
อันนี้เปิดให้เลยนะคะ
โอ้ครับครับ
ดูดิชเบน
นี่เลย อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวกระจายอันนี้ให้นะคะจะได้สว่างสว่าง
อ๋อจะกระจายเป็นแบบเหมือนกับเป็นร่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงเขามีอันนี้ มีแบบว่า
ใช่จ้ะมีทั้งมงกุฎ
มงกุฎก็มี
อ๋อ
ใช่มงกุฎราคาถ้ามงกุฎ
แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นรูปแบบไหนนี่อันนี้ก็จะเป็นช่อแบบนี้เลยช่อไฟอย่างนี้เลย
ฟุ้งฟิ้งเวลาไปถ่ายรูปไงอะไร
อ๋อ โอเค
นะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังเห็นความสวยยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวจะเข้าไปด้านใน
โอเค โอเคขอบคุณครับ อ่า อ๋อ ทางเข้าเขาจะมีอ๋อมีให้เช่าชุดได้ด้วยใช่ไหมอ๋อนี่ไงเป็นชุดไทยไปถ่ายรูปสวยๆก็ได้ครับ ก็เป็นเหมือน นิทรรศการอ่ะ แล้วก็มีชุดไทยให้เช่าเพื่อที่จะไปถ่ายรูปกับไฟ สวยๆอะครับ นี่ไงเช่าชุดไทย นี่ อ๋อก็จะเป็นจุดที่ให้เช่าชุดไทย ไป
1,600ด้วยนะ
ไป ลืมเอาถ่านมาอีกแล้ว แบตเตอรี่ ตายแล้ว เห็นไหมเราบอกแล้วเดี๋ยวหลุดอ๋อ อ๋อ โอเค ครับไป ด้านในค่อนข้างมืด นี่เราเข้ามาด้านในแล้วครับ นี่อ๋อมันจะเรืองแสงอย่างเงี้ยเหรอ
เอามันมีแสงแล้วเวลาไปถ่ายรูปจะได้สวยๆไง
อ๋อข้างในก็จะเป็นเหมือนกับเป
สวน็
นสวนที่เขาจัดตกแต่งเป็นสวนเป็นอุทยานที่เขาตกแต่งไฟเอาไว้
อุทยาน
ก็โอเคค่อนข้างสวยงามนะ งานนี้จะเป็นจัดโดยทางททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยครับ นี่ โอ้ข้างหน้านี่สวย โอ้ วันนี้ที่เรามาจะเป็นในวันธรรมดาก็จะคนน้อยหน่อยครับ ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มนะครับ ปิดทุกวันจันทร์ โอ้ไฟตรงนี้สวยงามมาก นี่ เราก็จะเรืองแสงไปด้วย อยู่ใน ท่ามกลาง ไฟแบบนี้เลย นี่ โอเคเดี๋ยวไปดูโซนตรงอื่นกันต่อครับ นี่ไหนดูซิของคุณมะลิที่มีไฟมา อ๋อนี่ไฟเปลี่ยนตอนนี้เป็นสีแดงสีชมพูแล้ว ไป ลานไฟตรงนี้ก็จะมีเขาทำจำลองอนุสาวรีย์ กษัตริย์ ของไทยนะครับนี่ อันนี้ รัชกาลที่5นี่น่าจะเป็นพระเจ้าตากหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะใช่แต่ไฟตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนสี ไปเรื่อยๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงแล้ว ก็พื้นที่ ค่อนข้างกว้างอยู่นี่จะเห็นข้างหน้าก็ ยังมีลานที่เรา สามารถเดินเข้าไปถ่าย คือถ้าสำหรับ สาวๆที่ ชอบมาถ่ายรูปอยากได้ภาพสวยๆนี่ที่นี่ก็ แนะนำมากันได้ครับ ตอนนี้อากาศ ยังไม่ร้อนมากเนี่ยแนะนำว่าให้มาช่วงประมาณนี่แหละครับก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนจริงๆ ที่เรามาตอนนี้จะเป็นประมาณ กลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ 2568 ตอนนี้ยังเป็นช่วงที่อากาศ ยังเย็นๆอยู่นะ ก็อากาศสบายๆครับ นี่ไฟก็จะเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆมีกระจก ให้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยข้างใน นี่ สำหรับสายถ่ายภาพ ก็ มีมุม ให้ถ่ายภาพเยอะ ใครที่สายถ่ายภาพ ใช้กล้องดีๆก็มาถ่ายกันได้ครับ แล้วก็โคมไฟที่เขาประดับนี่นะครับ ห้ามไปจับนะครับ ห้ามจับนะครับ ดูได้อย่างเดียวถ่ายรูปได้นะครับแต่ห้ามไปจับนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะเปลี่ยนสีในมุมนี้เนี่ย มีบึงน้ำ ให้เราถ่ายรูปค่อนข้างสวยเนี่ยต้นไม้ก็จะมีไฟ นี่ โอเค อ่ะเราไปกันมุมอื่นๆกันต่อครับ โอ้มองไม่เห็นเลยว่ะ <laughs>
นี่ไงครับจุดมีไฟ
เดี๋ยวนะ ก็ภายใน ลานไฟก็จะมีห้องน้ำ ให้บริการนะครับ ห้องน้ำก็ สะอาดสะอ้านเลย ใหญ่โต ตอนนี้ผมปรับมา ให้ไฟมันลดการกระพริบลงไปแล้วครับ เมื่อกี้เราไม่ได้ปรับนะข้างในก็จะมี ร้านที่เขา มาออกบูธขายของก็จะเป็นเนี่ย เสื้อผ้า ให้ดูร่วมสมัย นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับ แบบไทยๆเนาะ
อันนี้เป็น
นี่ครับ ก็จะเป็นนี่ พวงกุญแจเป็นรูป
ว้าวสวยจังเลยค่ะ
หนุมานรูปวรรณคดีไทย
ใส่ถุงไหมคะ
พวงกุญแจเป็นหมอนนะมี น้องหมูเด้งด้วย ตรงนี้ก็ยังมีจุดถ่ายรูปอีกเยอะเลยครับ แล้วก็เขาก็มีทำจำลองเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น โบราณสถานของไทยอะครับ แบบทางสุโขทัยแบบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครหิวก็มีอาหาร ซื้อรับประทานได้นะเนี่ย มีร้านติ่มซำอยู่ เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปให้คุณมะลิต่อ
ใช่เหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์หรือกดมือถือเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
กินเขียบเป็นผลิตภัณฑ์
อา
หักเมาส์ก็ได้เรื่อง
เพื่อ
อ๋อ
หัก
ลด
หักหักหักทำ
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอาลด อาการนิ้วล็อกเหรอ
นิ้วล็อก อืม
อ๋อแบบนี้เหรอ
อืม โอ้โอ้ดีมากเลยอ่ะ
เป็นไง
มันแบบสบายนิ้วมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะเอาวางข้างตัวนิดนึงค่ะ
เหรอ ตรงนี้
วางข้างตัว
แค่นี้ค่ะให้เขาทำงานอยู่
ชุดละ 80 บาทครับนิ้วละ20
ตก ตก ตกนะคะ
ให้มันตุ๊บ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 
นั่นน่ะเนี่ยเขากำลังทำงานอยู่วันละ5
อ๋อ
นาทีเท่านั้น
อ๋อใส่แล้วดึงวันละ5
5 นาที
นาที
ดึงไม่ต้องกระตุกนะดึงแค่นี้พอแล้วก็ปล่อยแบบนี้แหละ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ปล่อยแบบนี้ดูนาฬิกาอ๋อ5 นาทีแล้วเอาออก
อ่าฮะ
อ๋อ
ออกพรุ่งนี้ทำอีกแบบดึงตึงมาอีก5
อ
นาทีเอาออก
ื มโอเค
2 ครั้งหรือ3 ครั้งกรุณาเอายางรัดไว้ให้ด้วยนะคะ
อ
หายหมดืค่ะ
ม นี่นะครับร้านของป้าเขาครับมาอุดหนุนกันได้
เด็กที่เอาไปเล่นหมด วันนี้ค่ะ
นี่ก็จะมี พวก
อ๋อเวลาเอาออก
ที่เป็น
หลุดกับค่ะ
ของประดับ
หลุดมา ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะคะ
เป็นฉลอม
อ๋อค่ะต้อง
ราคา 40 บาท
ดึงเอาพอตึงดึงพอตึงพอดีแต่อย่าให้
โอเค อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็น อาคารที่สามารถเข้าไปชมนิทรรศการได้มั้ง ใช่ไหมอ๋อ นี่ไง กรุณางดถ่ายภาพข้างในนะครับวันนี้ ก็ถ้าใครจะมาถ่ายรูปครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่ สวยครับ ก็แนะนำให้มาถ่าย กันตรงจุดนี้ได้เนี่ยครับผมให้ดู จุดนี้ก็จะเป็นตรงจุดที่เราเข้าไปดู ตรงที่เมื่อกี้เราเข้าไปดู ที่เป็นงานแสดงภาพแสงสีและเสียงนะครับเนี่ยออกมาตรงอาคารก็สามารถมาถ่ายรูป ตรงจุดนี้ได้สวยเลย
มัน在哪儿哎？มีไอออกมาด้วย
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ มีลายล้อมด้วย ดอกบัวหรือเปล่าดอก ขนาดใหญ่นี่ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีไปให้เราถ่ายรูปได้ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นมุมที่เป็นเหมือนกับเป็นธารน้ำตก ที่เราก็ไปถ่ายกันมาแล้ว ตรงนี้ก็ยังมีจุดที่น่าจะเป็นแสดงแสงสีเสียงนะครับก็จะมีรอบ ก็มาให้ตามรอบเขาก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นี่ตรงนี้ก็ยังมีจุดที่ให้เราไปถ่ายรูปอีกโอ้โหตรงข้างหน้านี้สวยเลยนี่ เป็นเหมือนกับเป็นถ้ำเลยอ่ะ เป็นถ้ำแล้วก็มีไฟ นี่สวยตรงนี้
นี่ไงนี่บุ แล้วเนี่ยสมมติเขาหมุนคุณก็หมุนตามเขาไงสมมติหมุนมาทางนี้ คุณก็เดิน <laughs> โอ้ยเวียนหัว
<laughs> ตรงนี้จะเป็น ลานดอกบัวครับ นี่ อุโมงค์ไฟ ลานพิรมครับชื่อลานพิรมอุโมงค์เป็น
Indulge in the finest taste and richest aroma of
อุโมงค์ไฟ โอ้อุโมงค์ไฟนี้สวยมาก อุโมงค์ไฟอันนี้สวยมาก อันนี้เหมาะกับการมาเข้าคิวถ่ายกันเลย จุดนี้เป็นจุดที่ ลงมาถ่ายกับบึงบัวได้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำจริงนะเนี่ยใช่ไหม มีน้ำอยู่นะ ต้องระวังหน่อยนะ ระวังนะครับเอาไป ลงเรือได้ มีเรือด้วย อ๋อเรืออยู่ บนที่เป็น ไอ้ชั้นที่เดินได้นะไม่ได้อยู่ในน้ำ อ๋อจริงมันไม่ได้น้ำลึกอะไรเขาทำไว้แบบ ให้ถ่ายรูปอ่ะ สวย อ๋อ จะขึ้นขึ้นลงลงนะม่านตรงนี้ โอ้ลานตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลย โอ้
สวัสดีค่ะขอถ่ายรูปกันอย่างระมัดระวังนะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วสามารถเดินย้อนออกกลับทางเดิมได้เลยนะคะ
ลานตรงนี้ก่อนที่จะเป็นทางออก ครับเป็นลานค่อนข้างกว้างเลยตรงนี้ โอ้ ลานตรงนี้เหมาะแก่การมาถ่ายมากๆเพราะว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ไฟสว่างมากเลยอะ โอ้ สวย และนี่ครับพระจันทร์วันนี้เต็มดวงด้วยยิ่งสวยครับพี่ใหญ่เลยอ่ะ ได้
เนี่ยเมื่อกี้อะที่เขาถ่ายมาใช่ปะ
ทำไม
ไหนวะ ที่เขาบอกว่า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าว่าเขาพยายามทำเป็นรูปผีเสื้อ
ตอนนี้ก็ วนจากตรงที่เป็นอุโมงค์ ไฟตรงนี้มาก็จะเป็น ทางออกแล้วครับข้างหน้านี้น่าจะเป็นทางออกแล้ว
ไอ้สวนดอกบัวอะไรนั่นน่ะยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ
แต่ก็ยังมี นี่ต้นไม้
ที่ดอกบัวใหญ่
ใหญ่ต้นโพหรือเปล่า ให้ถ่ายรูปด้วยนี่โอ้อันนี้ก็สวยนะ นี่แล้วก็จะมี ลาน ตรงนี้ด้วยโอ้นี่ อันนี้ก็สวยครับ
เออดอกบัวนี่ยังไม่ได้ถ่าย อันนี้คือรูปปั้น
อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วครับ ก็จะเป็นจุดที่ สามารถลงไปถ่ายรูปกับดอกบัวดอกใหญ่ได้ นี่ ว่าเขาให้จำกัดคนละไม่เกิน2 นาทีครับ นี่ บัว2 ดอก นี่ครับเป็น ดอกบัวยักษ์ที่สามารถมาถ่ายรูปได้แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าข้างล่างเป็นน้ำจริงนะครับ เขาจำกัดให้ถ่ายได้คนละไม่เกิน2 นาทีจะมี2 ดอกใหญ่ๆอยู่ นี่ให้คุณมะลิมาถ่าย หลังจากที่ถ่ายตรงดอกบัวตรงนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับ บริเวณนี้เราก็สามารถที่จะ ก็คืออันนี้ก็คือจะจบ ที่เรามาถ่ายรูปแล้วนะครับ ก็เป็นทางออกด้านหน้าก็จะเป็นช็อป โอเคไปเดี๋ยวเราไป ดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งครับ จาก ทางออกก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ ร้านขายของที่ระลึกก็จะมีทั้งของกิน มีเสื้อผ้าด้วยครับแล้วก็ สามารถเลือกซื้อของ ก่อนที่จะกลับได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับเป็นคลิปที่เรา ขับรถพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีครับที่อำเภอโพธารามกับงานที่มีชื่อว่าเดี๋ยวขอดูโพยหน่อยจำไม่ได้ nasatta Light Festival Winter lllumination 2025 ครับก็คือจะอยู่ที่อุทยานไทยจังหวัดราชบุรีครับก็คือที่อุทยานที่ชื่อ nasatta ครับ งานจะมีตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันที่ 27 เมษายนนะครับ ลาที่นี่จะเปิดทุกวันปิดเฉพาะวันจันทร์ สามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มครับ ตอนนี้เราก็อยู่จนเกือบถึง 4 ทุ่มเลย ค่าเข้าชมก็คือผู้ใหญ่ราคาคนละ 300 บาทนะครับ
300 บาท
มาซื้อบัตรได้ที่หน้างานก็แนะนำว่าถ้ามาวันธรรมดาก็น่าจะดีหน่อย คนจะน้อยอย่างวันนี้เรามาก็คนถือว่าน้อย สามารถที่จะมาถ่ายแล้วก็ไม่ต้องเข้าคิวนานนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยนะครับ ถ้ายังไงแล้วพบกันคลิปต่อไปว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้ขอตัวลากลับก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ปิด มือปิด